สวัสดียามบ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูรถไฟกันนะครับตรงจุดตัด ด้านใต้บ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีการหลีกกันนะครับ254กับ251ครับ ก็เป็นรถธรรมดาทั้งคู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะดูเงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับเพราะว่า รถทางไกลนะครับที่วิ่งไปหาดใหญ่ไป ยะลาสุไหงโกลก ยังงดให้บริการอยู่นะครับก็เนื่องจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ น่าจะแถวแถวควนเนียงนะครับที่ได้รับข่าวมานะครับ ก็ยังไม่มีกำหนดเปิด เดินรถนะครับ ช่วงนี้ก็เลยมีรถไฟน้อยนะครับ ก็ เอาแค่ที่ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ต่อช่วงนี้เอาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาวิ่งเต็มรูปแบบแล้วก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวสักครู่254จะมานะครับหลังสวนธนบุรีนะครับจะเข้า ในรางที่2ก่อนนะครับ สรุป ใครจะเข้าราง2กันแน่นะครับเพราะว่า ทางนี้นะครับ254ก็จอดรออยู่นอกเขตนะครับ ส่วนทางด้านเหนือนะครับ251ก็จอดรออยู่นอกเขตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่ถือธงแดงอยู่นะครับหรือว่า251จะเข้าก่อนนะครับ เข้ารางประธานนะครับขบวนที่254นะครับ วิ่งตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ เอาจะตอม4119นะครับ ครับขบวน251เตรียมตัวออกจากบ้านคูบัวนะครับ วิ่งตามเวลาเหมือนกันนะครับ โอ้ยลมแรงมากเลยครับ ก็ออกบ้านคูบัว 15:36 น.นะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ อัลตอม 4130 นะครับทำขบวนนะครับ สับประแจกับท่ารังประธานนะครับ แล้วก็ต้องล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ชมกัน2ขบวนนะครับ เป็นออเดิร์ฟไปก่อนนะครับ <laughs> ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ